สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน Genially ในหัวข้อ Travel ค่ะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าแอปแล้วนะคะ จะมีอยู่ เก้า รูปแบบให้เลือกใช้ค่ะ คลิกเลือกไกด์นะคะ เกี่ยวกับการแนะนำค่ะ เทมเพลตของ Genially นะคะ จะมาในรูปแบบการโต้ตอบ ซึ่งเหมาะกับงานที่เร่งด่วน หรือเป็นงานแก้ไขนะคะ เพราะว่าเทมเพลตของ Genially จะช่วยให้เราทำงานเสร็จได้เร็วขึ้นค่ะ คลิกดูตัวอย่างค่ะ กดใช้เทมเพลตค่ะ Tourist Guide จะเกี่ยวกับเนื้อหาการแนะนำสถา- สถานที่ท่องเที่ยว โรงแรมที่พัก ในหน้า Home นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนรูปภาพได้ตามที่เราต้องการค่ะ คลิกแล้วลบแล้วก็ไปที่ Image ค่ะ อัปโหลดไฟล์รูปภาพที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็นำมาใส่ได้เลยค่ะ ข้อความนะคะ ปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ปุ่ม Start จะมีแอนิเมชันแล้วก็มีใส่การโต้ตอบไปแล้วค่ะ การโต้ตอบของปุ่ม Start นะคะ ใช้เป็น Go to Page ค่ะ ให้ไปหน้าถัดไป คลิกเลือกหน้าที่ต้องการนะคะ เวลาเราคลิกที่ปุ่ม Start เขาก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งค่ะ พอเลือกหน้าเสร็จแล้วก็กด Save ค่ะคลิกที่ Page นะคะ แล้วก็มาที่หน้าสองค่ะ หน้าที่สองนะคะ จะเกี่ยวกับข้อมูลตัวเลือกค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ คลิกที่ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ เทมเพลตจะกำหนดแอนิเมชันมาให้แล้ว หรือเราจะคลิกเลือกแอนิเมชันตัวอื่นก็ได้ค่ะ แล้วก็มาที่การโต้ตอบนะคะ การโต้ตอบจะใช้เป็น Go to Page นะคะ เราจะกำหนดให้อยู่ในหน้าที่ สาม หรือว่าหน้าสุดท้ายก็ได้ค่ะ เมื่อทำการเลือกหน้าเสร็จแล้วก็กด Save นะคะ ในส่วนที่สองนะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ ปรับเปลี่ยนแอนิเมชัน คลิก Interactivity เลือกการโต้ตอบเป็น Go to Page นะคะ คลิกเลือกหน้าเสร็จแล้วกด Save ค่ะ คลิกตัวที่สามนะคะ Where to Sleep เลือกการโต้ตอบค่ะ คลิกเลือกหน้าเสร็จแล้วกด Save ค่ะ ทำแบบนี้จนครบทั้งห้านะคะ คลิกมาที่หน้าสามค่ะ หน้านี้นะคะเป็น General Information ข้อมูลทั่วไปค่ะ ปุ่ม Info เลือกใช้ได้ที่ Interactive Element ค่ะ ปุ่มโต้คลิกที่ปุ่ม Info นะคะ แล้วก็มาที่ Interactivity ในส่วนนี้ก็คือจะเติมข้อความลงไปค่ะ เลือก Tooltip แล้วก็ปรับเปลี่ยนข้อความเสร็จแล้วกด Save นะคะ ทำแบบนี้จนครบทุกชิ้นค่ะ What to see and do ในส่วนของหน้าสี่นะคะ จะเป็นข้อมูลของแต่ละสถานที่ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ถ้าต้องการจะปรับเปลี่ยนรูป กดคลิกที่รูปแล้วก็ลบได้เลยค่ะ แล้วมาคลิกที่ Image อัปโหลดไฟล์รูปภาพมาใช้นะคะ พอได้รูปมาแล้วก็มาปรับตกแต่งให้สวยงามค่ะ และใส่ข้อมูลไปที่ Info เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ มาที่หน้าห้าค่ะ Where to sleep เกี่ยวกับที่พักนะคะ มาที่หน้าเจ็ดค่ะ Where to eat จะเป็นเมนูอาหารนะคะ และหน้าสุดท้ายนะคะ ก็คือแผนที่ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูตัวอย่างที่พรีวิวค่ะ ดูตัวอย่างเรียบร้อยแล้วไปที่ Present ค่ะ คลิกที่ปุ่ม Start นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ